สาวน้อยกำลังกวาด อ๋อได้ลาน หัดปั่นจักรยานใหม่เลยเหรอ ปั่นหรือยังวันนี้
ปั่นได้แล้ว
หลายรอบเลยใช่ไหม
ใช่หนูหนูปั่นจักรยานคันโต
เออเริ่มหัดแล้วใช่ไหม โอ้เก่งเลยเจอกันกี่ครั้งแล้วเรา
จำได้ อืม
ห้าครั้งหกครั้งเหรอ โอ้ปวดหลังเปิดโรงเรียนแล้วเนี่ยเปิดเทอมแล้ว
เปิดแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่วันนี้อยู่สี่วันแต่แต่หนูนอนไปคืนนึงแล้วนอนไปสองวันเหลืออีกไม่นาน
อ๋อหยุดสิบวันหักออกสองวันใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วถ้านอนไปอีกคืนนึง แล้วเหลือคืนนี้ก็ไปโรงเรียนเลย
เหลืออีกสองคืน คืนนี้วันอาทิตย์ นอน วันจันทร์อีกแล้วก็อังคารเปิดวันพุธ หวยออกอะไรงวดนี้ งวดนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้เลือกหวยเลย
เหรอมันจะออกตัวไหนนะ หนูชอบเลขอะไร
ชอบเลขสี่สี่เก้า
สี่สี่เก้าเหรอ โอ้ยพี่น้องเอ้
แต่แต่ปกติ
ย
หนู หนูอ่ะ ถูกหวยหนูเคยถูกหวยอยู่
เคยซื้อด้วยเหรอ ป๊าด
แต่ตอนนี้ขายบ้านไปแล้ว
โอ้
เพราะว่าหนู
เขาหยุดเดี๋ยวถามก่อนเขาหยุดวันอะไร
ถูกวัน
วันที่สามมิถุนาวันอะไร
วันไหนจะเลือกตั้งอ่ะ
เขาเลือกแล้วเดี๋ยวถามก่อนตอบก่อนวันอะไร วันแม่
วันแม่ก็ผ่านไปแล้ว
สามมิถุนานี่วันแม่
โอ้ย
ใช่ไหม
ใช่
<laughs> วันแม่มีสองครั้ง แล้วก็สิบสองสิงหา
สองสิงหา
อ๋อหมอหนูเหรอหนูนอนเล่นเหรอ
ไม่ได้นอนเล่น
เออยังไม่ได้ร้องเพลงให้ฟังเลย
<laughs> แต่หนูมีเพลงใหม่แล้ว
<laughs> เอาเหรอเพลงชาติไม่เอาแล้วเหรอ วันนี้มีเพลงอะไรลองให้ลูกฟัง
<laughs> วันนี้ยังไม่มีคำคมเลย
ฮะ
วันนี้ยังไม่มีคำคมเลย
คำคมคำคมพูดยังไง
จำไม่ได้
หึ
จำไม่ได้แล้ว
คำคมหรือวันคำขวัญวันเด็ก ทำอันนี้ใหม่เขาทำเขากวาดเลยนะนี่สะอาดเลยไม่มี
ฮะ
อ่ะมีเศษอยู่หนึ่งเศษกำลังบอกไม่มีสักเศษ มีเศษไม่กวาดไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้กวาดสะอาดเลยลงไปนอนข้างล่างดีกว่าไหมเราโอ้กินเบียร์ได้เหรอเดี๋ยวนี้ โอ้แอบกินเบียร์แล้วไปบอกพ่อเลย
หนูไม่ได้กินเบียร์
เอาเหรอแล้วกระป๋องเบียร์ใครน่ะนั่นนั่น ไม่ใช่ของหนูใช่ไหม
ตอนกลางคืนนะหนูหนูเห็นโจรมันมันเดินเข้ามาตรงนี้แล้วมันอ่ะแกะเบียร์กินตรงนี้
<laughs> โอเคอ่ะหนูชื่ออะไรนะ น้อง
ชื่อ น้องหญิง
น้องหญิง วันนั้น วันนั้นบอกลุงชื่ออะไรนะ
ชื่อนา
แอนนา เออ โอ้ แอนนา เออ มีสองชื่อเหรอ
อืมแล้ว แล้วชื่อจริงเลยชื่อสุนีแสงกระจุย
สุนี
แสงกระจุย
แสงกระจุย เด็กหญิงสุนี แสงกระจุย เรียนที่อนุบาล วัดดอนทับช้าง
หนูเข้าอนุบาลสองแล้ว
โอ้ ขึ้นอนุบาลสองแล้วเหรอ
แล้วน้องครูบอกว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะขึ้นอนุบาลหนึ่งแล้ว
เอา อนุบาลสองแล้วค่อยไปอนุบาลหนึ่งเหรอ เอาแล้วทีนี้
แล้วต่อไปก็ขึ้นปหนึ่งเลย
อ๋อ โอ้ยฉันที่สับสนมากเลย
ลบผ่านไปก็ขึ้นแต่พี่ขึ้นหนูปสองนะ
เอาพี่คนนั้นพี่ชายใช่ไหม โอ้ขึ้นปสองที่สิบขวบแล้วเขาหนูกี่ขวบ
ก็ สี่ขวบ
สี่ขวบ โอเค สัมภาษณ์เสร็จแล้ว เมื่อไหร่ก๋วยเตี๋ยวเราจะมา อันนี้มาซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มานั่งนี่ครับนี่ร้านที่ผมนั่ง ผมจะมานั่งเป็นลานจอดรถ โอ้เกือบหัวชนเราสูงเกิน <laughs> นิดเดียวนิดเดียวเนาะ เกือบแล้วเมื่อกี้ นิดเดียวเอง
เมื่อกี้ชนเลยเหรอ
ไม่ นิดเดียว เห็นก่อน นี่
จะเห็นก่อนทำไมไม่ก้มลงล่ะ
ปวดหลังไงก้มไม่ได้ หลังปวดผ่าหลังมาเนี่ยเห็นไหมนี่
โอ้
ใช่ น่ากลัวไหม <laughs> โอเค บ๊ายบาย
ไป